สนับสนุนโดย โรงแรมเขาใหญ่ลำตะคองบูติคโฮเทล ธรรมชาติท่ามกลางขุนเขา ณ ภูผาน้ำรีสอร์ทแอนด์สปา อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย
We can go dancing, we can go walking, as long as we're together. Listen to some music, maybe just talking. You get to know me better. It's so much that I wanna do.
ที่เห็นอยู่ข้างหลังของผมนี้นะครับไม่ใช่พระธาตุศรีสองรักนะครับแต่ว่าเป็นองค์จำลองครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่วัดโพนชัยนั่นเอง ระยะทางจากวัดโพนชัยนะครับไปพระธาตุศรีสองรักเนี่ยไม่ไกลกันมากครับและด้วยความที่ว่าตัวพระธาตุนะครับก็ไม่ได้มีองค์พระภิกษุสงฆ์นะครับไว้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆ เวลามีพิธีกรรมสำคัญนะครับก็มักจะมาเริ่มต้นที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นการบวชนาคนะครับหรือว่าพิธีอื่นๆครับก็จะมาเริ่มต้นจากที่นี่และอาจจะเดินแห่กันนะครับไปถึงตัวพระธาตุนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับที่วัดโพนชัยแห่งนี้เนี่ยจึงมีความสำคัญอย่างมากครับต่อพิธีการนมัสการพระธาตุศรีสองรักครับ เมื่อช่วงที่แล้วได้มีโอกาสพูดคุยกับเจ้าพ่อกวนไปแล้วนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นโชคดีของผม ที่ยังได้มีโอกาสได้พูดคุยกับพ่องานอีกท่านหนึ่ง ซึ่งท่านก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดนั่นเองครับ ท่านสมพงษ์อรุณโรจน์ปัญญาครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับท่านสมพงษ์อรุณโรจน์ปัญญาครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
I ain't gonna let you.
โอ้โหวันนี้ผมได้เห็นพิธีเปิดนะครับสวยงามมากๆเลยครับ อยากทราบครับถึงความสำคัญนะครับของพิธีนมัสการพระธาตุศรีสองรักแห่งนี้ครับ
ขอกล่าวถึงว่าปัจจุบันนี้พระธาตุศรีสองรักเป็นตราสัญลักษณ์ของจังหวัดเลย แล้วก็ทุกเดือน6นะครับก็จะมีประเพณีนมัสการพระธาตุศรีสองรักขึ้นในเดือน6 โดยการทำประเพณีนี้คณะผู้พิทักษ์พระธาตุศรีสองรักนี้ก็คือ
ครับ ครับ
ชาวบ้านก็จะเลือกผู้นำทางวัฒนธรรมที่เรียกว่าเจ้าพ่อกวน เป็นประมุขฝ่ายชาย
อ๋อ ครับ
เจ้าแม่นางเทียมเป็นประมุขฝ่ายหญิงเจ้าพ่อกวนก็จะมีบริวารนะครับเรียกว่าคณะพ่อแสน
ครับ
เจ้าแม่นางเทียมก็จะมีบริวารเรียกว่าแม่นางแต่ง
ครับ
นะครับ ประมุขฝ่ายชายและประมุขฝ่ายหญิงก็จะเป็นผู้ ดูแลพระธาตุศรีสองลักษณ์นี้เป็นผู้กระทำนำพิธีในเรื่องวัฒนธรรมต่างๆในทุกปีเดือน6เนี่ยเจ้าพ่อกวนก็จะสื่อสารกับเจ้าเมืองวังที่อยู่อีกภพหนึ่ง
ครับ ครับ
เพื่อให้ทราบว่าวันใดเวลาใดของเดือน6ปีนี้จะทำพิธีนมัสการพระธาตุจะทำพิธีล้างพระธาตุและทุก3ปีจะทำพิธี ทุก3ปีจะทำพิธีทาสีพระธาตุ เรียกกล่าวได้ว่าพระธาตุศรีสองรักกับชาวด่านซ้ายเนี่ยอยู่คู่กันสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมกันมายาวนาน
ครับครับผม
นี่คือความสำคัญนี่คือความเป็นมาและนี่คือความผูกพันของชาวด่านซ้ายกับพระธาตุศรีสองรักครับ
อืม ถือว่าชัดเจนมากนะครับผมนะฮะ
ครับ ก็ดีใจครับที่มีโอกาสได้เผยแพร่ในรายการสถานีโทรทัศน์แห่งนี้
ครับ
ก็ขอถือโอกาสนี้นะครับได้เรียนว่านอกจากพระธาตุศรีสองรักอำเภอด่านซ้ายแล้วนี่จังหวัดเลยซึ่งอยู่เหนือสุดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมีอะไรอีกหลายอย่างที่นำอยากจะเชิญชวนมาเที่ยวนะครับ
ครับ
นอกจากอำเภอด่านซ้ายนี้ยังมีวัดวิปัสสนาเนรมิตวิปัสสนา
ครับ
ที่เป็นวัดที่มีความสวยงามทางวัฒนธรรมสงบเงียบแล้วก็พุทธศาสนิกชนก็จะเดินทางมาปฏิบัติธรรม
ครับ
นะครับเป็นประจำสวยงามมากสงบร่มเย็นนะครับท่านกรุณามีโอกาสก็เดินทางไปที่วัดเนรมิตวิปัสสนาอำเภอด่านซ้ายนะครับผมจึงบอกว่าท่านคุณบาสเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศหรือผู้สนใจนะครับว่าถ้าใครเคยเดินทางมาเลยและไม่เคยเดินทางมาเลยมาเที่ยวเลยนะครับท่านจะรักเลยเพราะที่นี่ใช่เลย
ครับ ครับ โอเคครับขอบพระคุณท่านผู้ว่ามากๆนะครับที่ให้ข้อมูลได้ครบถ้วนมากจริงๆครับ
ขอบคุณครับ
Chance, won't you take a chance on me? Won't you take a chance? Let me know I'ma be around.
น่าเสียดายนะครับที่ผมไม่ได้อยู่ชมความงามของพิธีนมัสการพระธาตุศรีสองรักได้ครบทั้ง 4 วัน แต่ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าพ่อกวนที่ได้สนับสนุนภาพบรรยากาศงานในวันสุดท้ายให้เราได้ชมความงามกันครับ ซึ่งภาพที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่นั้น คือพิธีถวายต้นผึ้งครับ พิธีนี้นะครับเป็นการทำต้นผึ้งซึ่งถือว่าเป็นวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อที่สืบทอดกันมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลานครับ สามารถพบได้ในหลาย ๆ ที่ของพื้นที่ภาคอีสานและก็ภาคเหนือ ตามความเชื่อที่ว่าการถวายต้นผึ้งแด่พระสงฆ์หรือว่าผู้ดูแลวัด เพื่อเป็นพุทธบูชา และเป็นการอุทิศกุศลผลบุญ ให้แก่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว ดอกผึ้งก็จะถูกเก็บรวบรวมเอาไว้ และจะถูกนำมาหล่อหลอมเป็นเทียนพรรษานั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นกุศโลบายของคนในอดีต เพื่อที่จะได้ให้พระภิกษุสงฆ์และสามเณรได้ใช้จุดให้แสงสว่างในการทำวัดเช้าเย็นครับ วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ดีนะครับที่ทางรายการทำไมไทยแลนด์เนี่ยได้มาชมพิธีการนมัสการพระธาตุศรีสองรักของชาวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนั่นเองครับที่นี่นะครับถือว่าเป็นสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆ และก็ถือว่าเป็นพิธีการที่ทำสืบเนื่องกันมาหลายร้อยปีเลยทีเดียวครับ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ CP ครับแล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยท่านสมพงษ์อรุณโรจน์ปัญญานะครับรวมไปถึงเจ้าพ่อกวนและก็สถานที่พักของเราด้วยนะครับภูผาน้ำรีสอร์ทแอนด์สปาครับ อย่าลืมติดตามชมรายการทำไมไทยแลนด์ทุกคืนวันพุธเวลา 20 นาฬิกาทางช่อง Travel Channel Thailand True Vision 50 และ 89 หรือว่าทาง PSI True TV ที่ช่อง 25 นะครับ แล้วก็สามารถติดตามนะครับรายการเราย้อนหลังได้ผ่านทางเว็บไซต์ YouTube ครับโดย search คำว่าทำไมไทยแลนด์หรือว่าเข้าไปกดไลค์นะครับในแฟนเพจของเรานะครับที่ facebook.com/whythailandtv ครับ รายการทำไมไทยแลนด์ร่วมกับมูลนิธิช้างป่าบ้านพ่อโดยการร่วมมือร่วมใจของนายอำเภอกุยบุรีท่านพงษ์พันธ์วิเชียรสมุทร ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ช้างป่าณอุทยานแห่งชาติกุยบุรีโดยการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิซึ่งสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมณหน่วยงานต่อไปนี้ครับ มาช่วยเหลือช้างป่าให้อยู่คู่กับผืนป่ากุยบุรีด้วยกันกับเรานะครับ